ลุงทำอะไร
สวัสดีวัยรุ่นทุนน้อย วันนี้ก็มี เกร็ดความรู้เล็กน้อยมาแบ่งปันนะครับ เพื่อนช่างหรือช่างมือใหม่ ก็พอดีมีลูกค้าหนึ่งคนหรือน้องๆครับ อยากได้ถามว่ามีโซ่ 110i นะครับ เขาอยาก ห้องน้ำเดิมมัน 90 ข้อนะครับ เขาอยากได้ต่อครึ่งข้อครับ แต่เส้นนี้ต่อแล้วนะครับ ก็เรามาดูวิธีการต่อก่อนนะครับว่านี่มีครับอุปกรณ์นะครับหนึ่งมีค้อนแล้วก็ทำหมุด แหลมๆนะครับ เพื่อจะตอกได้นะครับ มีสเตอร์ อันนี้คือทำคลิปไว้แล้ว ที่คือลงคลิปไปนะครับ เพราะมันจะต่อยาก อันนี้ช่างจะไม่ตอกให้ดูนะครับวิธีก็ตอกหมุดเอาไงได้ให้หมุดออก หรือใครมีเครื่องมือถอดนะครับเขาต้องการครึ่งข้อ แต่เนี่ยเขาเรียกข้อหนึ่งนะ อันนี้ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ ชุดหนึ่งเป็นข้อหนึ่งเป็นอย่างนี้นะ ครึ่งข้อช่างก็จะเอาแค่นี้นะครับ ครึ่งข้อ นี่นะครับ ครึ่งข้อนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นสภาพนี้ ต่อแล้ว90ข้อครึ่ง นี่ครับครึ่งข้อดูหน้าตานะครับ ดูไว้ นะครับ แล้วไปทำตามถ้าทำไม่ได้ก็อย่าทำนะครับ เดี๋ยวโซ่มันจะหลุดจะขาดนะครับยิงใช้ได้ครับ ข้อต่อ นี่ครับ ไม่ตายนะอย่าไม่ตายนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ตรงเครื่องดูฟรี ดูนะครับ ใส่ดูครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมแต่นี้มันก็มีหนืดนิดหน่อย แต่ให้ดีต้องให้ใส่ควบคู่กับ เครื่องบิดแคมนะ เพราะว่าโซ่มันใช้แล้ว โซ่ต่อมามุมแคมมันจะหงายเงยขึ้นนะครับ เรา จะให้ mark มันตรงเป๊ะ เราต้องใช้เฟืองบิดแคมช่วยนะครับ ก็ใส่ได้ปกติเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูว่า มันใช้งานได้จริงไหม นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะหมุนดู นะครับ มันก็มีนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ครับใช้งานได้จริงนะ นี่ครับ โซ่ต่อนะครับ สนใจก็ ส่งมาทำได้นะ ถ้าทำเป็นก็ทำนะครับ นี่ของ110นะครับ ทุกทีจะใช้ของ125พวกสายพานนะที่ต่อกันง่ายๆอันนี้ต่อยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้เขาจะมาเอาเองหรือเปล่าคนที่สั่งต่อนะครับ ก็คลิปนี้เห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ก็ ไม่ได้เก่งที่สุดครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับไว้เจอคลิปต่อไปครับ สวัสดี